สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้สาวทองกะสิมาแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องแกงอยู่มื้อนี้แกงอยู่เฮือนครัวของป้าจอยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮือนครัวสาวทองมันเฮ็ดบ่ได้เนาะฝนตกห่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องมันบ่ได้มุงเนาะ
แต่ก็บ่ได้แตกต่างกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
กะ ของเพิ่นมีหลังคาแต่ว่าน้ำมันกะแบบฝนตกแห้งพ่อแม่พี่น้องมันก็เลยสาดเข้ามา
ขาเปียกไว้คือเก่า
แบบแห้งหลายมื้อนี้เนาะฝนตกแบบ สาวทองจักสิว่าจังใดแบบแห้งสุดๆเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าว่ามีเงินมีคำนี่เจ้าไปก่อนี่บ่นี่นะ
แม่นต้องยกหลังคาใหม่ก่อน
ก่อ อ๋อยกก่อนสิ
ไม้มันหักแล้ว
อ๋อ
ไม้มันหักแล้วมันหนักแล้ววะ
ไหมันหักเนาะ
แม่น
มองนี่เนาะมันสิลินเนาะ
แม่นเอ็นเอ็นได้จักหน่อย
อ๋อ คนกสิก่อนี่ได้นี่เนาะ
ต้องยกหลังคาใหม่ก่อน
ถ้าแบบว่ามันต้องยกอีกยากเนาะ
แม่ ยกอีกลายนะ
ถ้าบ่ยกนี่แบบว่าก่อได้เลยได้นี่ของเพิ่นนี่ ถ้าแบบบ่ยกนี่นะก่อนี่แล้วก็
มันแบบบ่ได้เลย
ก่อมานี่ ปิดหมองนี่เฮ็ดประตูออกเนาะเรือนครัว เฮ็ดหมองล่างถ้วยล่างชาม
มันแบบบ่ได้ไม้มันหลอกบ่ได้นะ
แต่ว่า หลังคามันต่ำเนาะแล้วก็ไม้มันก็เอ็นเพิ่นเนาะ ไม้ก็จักจังใดดอกแบบ
ไม่แม่นไม่ลอยเลย
แม่นแบบไม้น้อยๆกิ้วๆนะมันบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ตอนนี้เขาก็ <laughs> ย่างไปย่างมาหัวเปียกตดหยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เปียกหมด เปียกมาตั้งช่วง
แห้งแห้ง เพื่อนสะท้องกะแบบยิ่งเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเพราะว่าฝนเปียกสาดเบิดเลยฝาตังที่สะท้องเคยมุงกะ ขาดไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง มันทั้งลมทั้งฝนเนาะ
ได้เวลาข่อยสิปีนนี่ได้หะเนาะ
ฮะ
ได้เวลาข่อยสิปีนมันให้อีกได้เนาะขาดได้
ท้องกะสิมาแกงหน่อไม้บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ เอากระยกเตาเข้ามาอยู่เนาะเพราะว่า มันนั่นน่ะ ป้าจอยเพิ่นกระตำข้าวเบื่อไปนะ เห็นปะ มากะมันจะหนาว
หนาวหนาว
แม่มันเปิดมันเมื่อกัน
เอารถเปียกไปหยอดอยู่ ต้องทำเปียกไปหยอดก็ได้ยังไง ไม่ตก เบิดแล้ว หนาตกแห้งดีอร่อย ฮุบครัวฮุบหันฮุบนี่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะเปียกว่าได ใส่ฮุบเรืออยู่ฮุบหันจะเปียกฮุบไปทางนี้กับพระฮุบทางนี้กับพระโอ้ยว่ะ
เสียง ยิ่งมองมัน
บ่ไปเฮ็ดกินอยู่ห้องน้ำคุณพ่อว่ะ
อยู่เรือนครัว
เนี่ย
เฮาแล้วและเฮาเฮ็ดบ่ได้เลย
เพื่อเฮ็ดกินแล้วโลจนเปียกเบิด
ดีแต่ว่ามีหลังคาได้นี่พ่อแม่พี่น้อง
นี่หลังคากะพระเข้ามาทางนี้แล้วก็พระมาทางนี้อยู่
ถ้าบ่มีหลังคานี่แล้วแล้วนี่
โอ้ยว่ะ
ยังบ่ได้กินข้าวอยู่มื้อนี้มื้อนี้สะท้อนยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยได้นี่นะ กินแต่น้ำเนาะ
มีเงินครัวเนี่ย
รู้สึกว่าเมื่อยเลย บ่มีเฮือนครัวเนาะเลยเนาะ สำคัญ แต่เพิ่
จำกัน
นลื่นแต่ว่าเพิ่นมีหลังคาหม่องนี่แหละ
นี่ของนี่กาเปียก
แต่เฮือนเฮาผัดบ่มีบัดนี้
ถ้ามาฝนตกลงมาแบบว่าตรงๆน่ะบ่สาดทั้งนั้นบ่สาดทั้งนี้น่ะก็พอได้อยู่แต่ว่านี่ว่าเดี๋ยวก็สาดทั้งนี้เดี๋ยวก็สาดทั้งนี้อยู่
ก็บ่เปียกเนาะ บ่เปียก
ง่ายช้างหม่องกับเตา
เพื่อนสะท้องนี่ บ่มีสิทธิ์เลยถ้าแบบนี้นะต้องกินเลย ดีบ่ดีสาดเขาเพื่อนพ่อเพื่อนก็หัวอีกพ่อแม่พี่น้อง อันหัวตามลบมันน่ะนะเข้าไปในเฮือนเอาเปียกหมด
เดี๋ยวเป็นงัวเปียกเบิด
มันสาดเนาะถ้าแบบ
มันสาดแล้ว
ตกแบบบ่มีลมบ่สาดนะมันก็บ่ปานใดเนาะ
แม่
ปลาแดก กวดใส่ ยังไม่ได้ใส่ข้าวเบื่อใช่ไหมเนาะข้าวเบื่อ
สาด
ยังตำอยู่
เนาะ
ท้องกระต้มให้มันห้อนค่ะ แกงให้มันห้อนค่ะ รู้สึกว่า อยากกินข้าวแล้วนะพ่อแม่เนาะ
สั่นนะบ่
แต่ มันเลยสั่นแล้วเนาะ
ใบเกลือถ่าแล้วข่อยนะ
เพราะว่าเขาไม่ได้กินข้าวเช้าเลยข้าวเช้านะ
ฝนตกสาดแลนไปกวดเพื่อนทั้งนั้นแน่
ก็ไม่ได้กินอย่างเลย
ก็เลยอัน อดบ่ไหววะใบเกลือกินก้อนวะ ขาเจ้าแกงน้อยวะ
แกงหน่อไม้สังไทยเนาะมันอ่อนท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าสิ
พอบ่สำเฮ็ดพอบ่
พอแล้ว
เฮ็ดได้
ว่า
กินบ่ได้เด้
ถ้าว่าสิชวนหมู่มากินก็คือสิมาบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
แม่เปียกก็เลย
ฝนตกแบบแห้งแห้งน้ำก็
ทางเปื้อนแฮะ
เพิ่นก็สิมาบ่ได้เนาะ
แม่น
เกลือก็บ่แม่นเปียกบ่ได้บ่เนาะ
น่ะเต็มตะเพาะ
แล้วก็สิมาใส่อันนี้เนาะบัดนี้
ย่างข่อยตำให้แล้วนะ
ใส่ข้าวเบื่อก่อน
สิปอกมาค่าหนึ่งจำแก้วโตคือแม่พี่น้อง
เพิ่นใส่สากอันนี้บ่เดือน
สากนี่แหละได้สะ
เพราะว่าเป็นหยังมันจังมันกระตูดกระตีดนี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นน่ะเอาไปอัน ทับหยังวะ
ตอกตะปูนี่เด้
ผ้าไหมเนาะผ้าไหมอันเฮ็ดหัวเพิ่นนะพ่อแม่พี่น้อง
ทำให้เฮ็ดหัวแล้วก็ตอกตะปูก็อยู่น้ำนี่
เพิ่นเอา เบิ่ง เพราะว่า ซื้อใหม่ได้แล้วเนาะ
เพื่อนเพื่อนหนูมีคนตีเด้ ว่าใช้ได้ข่อยใส่เบิดข่อยนะ
บ่แม่นหยังข่อยยันเสียนตามมือเจ้า
ใส่ข่อยใส่
เสียนได้สิตามมือเพิ่น
แบบว่า บ่ได้รอนะบ่ได้แบบว่าการรอแบบว่าบาบุญมาก่อนบ่ได้รอนะแบบว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดไรเฮ็ดจับอันไหนจับเฮ็ดแล้วนะข่อยนะ
เอาสากเนาะง่าย
แม่น
ซื้อมากะงามงามดอกสากกะ
อันว่าหูมุ่งเนาะจริงๆน่ะสวรรค์ก็มีอยู่ถ่ายบาบุญเฮ็ดให้
เจาะ เจาะบ่เป็น
ก็บ่เป็น <laughs> สากใส่นะตอกใส่
เปิดสวรรค์บ่เป็น
ก็ตะปู แม่น ถ่าแบบ ข่อยแบบหนูมักถ่านะแบบว่าเฮ็ดน่ะเฮ็ดได้น่ะเฮ็ด โอ้ไทยแตก
ผ่านแตก ตอนนี้สะท้องกะใส่ข้าวเบื่อพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้เอามัน ใส่กระเบือลงไปแล้ว เอาเสียพามาปิดก่อนมันจะผดไว้เนาะ นี่ค่ะ
โอ้ยลม พระมาทางนี้ได้แม่น้องเอ้ยบาทนี่
มาทางนี้แล้วบัดนี้แจ็คชินกแจ็คชินกไปทางไหนเนาะบัดนี้
ยกไปทางไหน น่าจะเข้าห้องน้ำพอแล้วบาทนี่
มาอีกแล้วเริ่มมาอีกแล้ว
ตกแห้งดีอะโล ที่นี่มันแค่
ฝนตกมาอีกแล้วเนาะแห้งอะไรมาทางนี้บัดนี้ เฮ็ดอยู่สองคน อยู่สองคน โอ้ ผัก วันนี้เขาก็เริ่มไปเก็บผักใช่ไหมเนาะผักที่ก็แกงใหม่เนาะ
ก็แม่คนโต
ตกแห้งค่ะบอล มันก็ตกเขาก็จะไปเอาอยู่แล้วเนาะ
แม่
ผักแว่นผักกัน ก็แกงหน่อไม้แต่ว่าเฉพาะก็มีผักเกษตรอยู่เพื่อนแต่ท้องพุ่นแหละ แต่บ่ฮู้ว่าสิเมื่อเอาได้หรือบ่
ลง
ตก เริ่มหนาวแล้วตอนนี้
หนาว
มาทางนี้แน่มาทางนี้แน่มาทางนี้แน่ หนาวเลยเนาะเอ้ย ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ใส่ผักที่เก่าพ่อแม่พี่น้องนี่กับผักกระแยงเนาะ ผักกระแยง นี่ของโปรดมันอยู่น้ำผักอันนี้ มันหอมน้ำผักอันนี้แหละอันที่ว่าแซ่บๆนะหอมหอมนี่ ผักอันนี้กะระดับหนึ่งอันนี้มากะ ก็ง่ายผักอันนี้ แกงอยู่ใส่ได้กินอยู่หั่น หอมผัก
ย่างแล้วแม่
ขาส่งไม่แต่ขี้ตมบัดนี้
แถวนี้มันเปียกหมดเลย อาบน้ำอ่างเย็น
มันพุ่งใส่
กินข้าวก็ยังเปียกส่งนะ เปียกก็แหละ
รอให้อันฟักทองมันนั่นก่อนเนาะ เปื่อยจักหน้อย ให้น้ำตาลเจ้า แต่ว่าข่อยสิบ่ใส่หวานเนาะเพราะว่า เพื่อ ลุงบุญเพิ่นมาเนาะเพื่อเพิ่นอยากเลยเนาะ เพื่อเพิ่นอยากเลยเพราะว่าลุงบุญเพิ่นสิบ่กินหวาน แต่สะท้องนี่ ก็ได้เบิดแต่มื้อนี้เฮาสิใส่บ่หลายใส่พอดีแบบ นัวๆจักหน่อย เพราะว่าใส่หลายหลายลุงบุญเพิ่นสิจ่มเนาะ
แม่ เอาลูก
สาดมาต้องพลาพลามาเดี๋ยวนี้
เปียกว่าเรือข่อย
ต้องว่าจะต้องกลางร่มแล้วบัดนี้เนาะ โอ้สาดสาดเอ้ยเปียก
โอ้ยมีคนไปทางไหนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี่เอาลงมา เอาลงมากลางบาท เอาแล้ว
คนมันสาด
เปียกเบิด
เฮ้ยทีนี้ไปใส่ก็บ่ได้เนาะ
ยังเหลือแต่บาทเดียวนี่
ว่า ต้องเฮ็ดกินนะเตาเจ้าก็บ่เอา
เนาะ โอ้ยเนาะ จับไป
คนสาด เขาก็เอาสังกะสีมาคุ้มไว้ มันสาดเข้ามาแบบว่าเป็นพุ่มพุ่มเนาะ เดี๋ยวดีหนาวเนาะ
โอ้ย
คุณพ่อแบบผมมากเลยหนาว มันแห้งเกิน ตกแต่หงเลยนี่ แห้งเกินพวก
รอแกงไม่ทุกอย่างถ้ามันไม่ได้แต่ไม่ชอบเลย
อ้าวขนาดขนาดมาก โอ๊ยได้กินข้าวบ่มื้อนี้ บ่เปียกก่อนบ่นี่ สาดว่ามา ไว้ไว้
มืดแล้ว
แม่บอกแกงยุ่นสวย เนาะ
ได้แล้ว
พ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยข่อยก็จะไปทางไหน
โอ้ยเนาะ เปียกแน่บาด
เปียกเปียก
เขาจะง่ายไปทางใด แม่ก็เปียก อ๋อไม่ทุกกาเป็นไม่แหละ
ไว้ไว้ เปิดปุ๊บใส่พักแล้วแบบนี้ เอาไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องอยู่ข้างนอกก็ได้แล้วเปียกสาดว่า ท้องใส่พักแล้วแบบนี้ ต้องไปท้องไปกินเลย ทำไมไม่ต้มซุปเลยล่ะ ใส่มัน น้ำตาลได้เนาะ ไอ้สิบ่ได้ยินเสียงแล้วพ่อแม่พี่น้องโทรศัพท์สะท้อนกับเปียก
ฝนมันตกแห้งดีรอพ่อแม่พี่น้อง
หน้าจอมันก็ไล่เลยนะ มันสาดจนโทรศัพท์สะท้อนเปียกเลย มันกลายเวลาเลยเนาะโอ้เขาก็ตกปากแบบ
ข่อยหิวแห้งตอนมานะไปถูน้ำหน้าเฮือน
วันบ่ายโมงเนาะ
เขาไว้ข่อยใบเกลือกินก้อนข่อยทำถ่าเพิ่นแกงเอาไหมเพื่อสิแกงตัววะ
มากับมากับเบื่อกันเนาะ
อืม
บ่ได้แกงเลย
ผักข้าวมันแซ่บฮะ หวาน
หวานเนาะ
หวานคักอีหลี
มันหวาน
มาซื้อมาหนึ่งคือบ่ได้หวานขนาด
มันบ่แก่ปะ
นี่หวานมันคักแบบ
เสียงนะ
ฝนหัว ฝนหัวใช่ทราบ
บอก
แม่น เน่ให้ได้จะเห็นบ่
นึกว่าหัวแต่เฮือนเนาะ
ลุงจะว่าขี่จะเกียนบ่วะตกปักตกปักว่าขี่จะเกียนได้เซ่มึงเน้นน้ำมันสิถูกเปียกว่าแหละเฮือนนี่วะ
ฝนหัว
มันชอบเรื่องตกเลย
อืม
แบบปอกปอกปอก มาว่าจะเกียนมันก็มาขี่ได้แท้คน ขี่จะเกียนให้มึงไงน้ำมันเปียกไว้เหรอ ถึงยามฝนบ่ตกอะอยู่ใจก็คือว่าพออยู่เนาะ
อืม
ฝนตกแล้วบ่มีฮอดบ่อนสิอยู่
ดัง ดีโชคดีตรงที่เขามาก่อนนะ
แม่น
มันยางขึ้นมาวิทย์แป๊บเดียว ขึ้นมาตะวัดก่อน
ฝนตกเลยบาด
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กับสาวทองก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นึกว่าสิแบบ บ่ชมหิวเนาะ แบบมันเกินเวลาแหละก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมันอาจสิบ่เห็นปานใด
อืม เลยเวลาห้าคือเก่า อยู่เงินกลางๆบ่อนอยู่วันที่มันแคบพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แบบว่า กินแบบหมองมันแคบเนาะหมองมันกว้างผมก็ได้ไปกินพ่อแม่พี่น้องเอาขึ้นมาก็กินแล้วเนาะ
มองว่าคือมันแบบ
ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีสาวทองคือเก้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องกราบคำว่าสบายดี
มันมืดอะนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ก็ให้